ครับ สวัสดีครับผม ครับวันนี้ก็ได้มาเลี้ยงวัวครับ มาเป็นคอกเดียวครับผม นะพบพ้อกัน ห่างหายครับช่วงนี้ฝนครับมีฝน ฝนมือว่านเนาะครับเนาะ แห้งเติบครับหลังจากที่แรงมาโดนครับเนาะ จะเป็นลมแน่ฝนแน่ ลมเป็นส่วนหลายครับลมพายุ นี่แรงมาโดนก็เลยได้มาครับ ออกมาบ่เจอเพื่อนเช่นเคยครับนะ ก็เลยต้องเลี้ยงคอกเดียวซะก่อน ครับ จะมีน้ำแน่ครับเนาะ แต่ก็บ่ใช่ปัญหาครับ ทักทายกันแน่ครับ เป็นยังไงเนี่ย อึ๊บ สวัสดีครับ ไปได้นะครับ เห็นชัดบ่ครับจังใดก็ จักหน่อยนะครับเนาะ มาเลี้ยงคนเดียวครับผม น้ำปลาอยู่ค่านี่นะครับนะ อ้าวเบิ่งงวดต่อครับ ไปกันแล้วครับอยู่ในน้ำลุยน้ำเลยครับ มีโคมีขาครับถือเลยครับเนาะถือถ่ายเลย นี่ครับ ของเอ็นมินก็สิบเอ็ดตัวนะครับเนาะอย่างที่เคย ได้ติดตามกันมานี่ก็เป็น แม่ แม่แดงครับแม่แดงเขา ให้ลูกโตบ่ใหญ่แห้งครับต่อให้ลูกสวยครับแม่แดงเขา ผลผลิตได้ งามสุดตัวครับลูกเรา นี่ครับเป็นจ่าฝูงครับเนี่ย จ่าฝูงถึงจะมาอันดับสองครับ แต่เป็นจ่าฝูงครับฉลาดครับมีความฉลาดเป็นผู้นำ บรรยากาศก็ร่มรื่นดีครับ ฝนตกใหม่ๆครับเมื่อคืนนี่ครับเนาะ หญ้ากัดโอ้ยกำลังเขียวครับ ถ้าฝนบ่มาซ้ำกับมืออื่นมือฮื้อกะ พรุ่งนี้มาลื่น หญ้าบนนี้ก็จะเขียวอ่อนงามครับเนาะ ถ้าดินแห้งๆนี่งัวจะกินดีครับ นี่เหมาะสำหรับควายครับเนาะ แต่ว่างัวของแอดมินนี่ก็บ่ได้เกี่ยงครับ แห้งบ่แห้งบ่เกี่ยงครับ กินคือเก่าครับแต่อาจสิ ก็กินไปสั้นเนาะ แต่สิ่งที่เพิ่นมักที่สุดก็คือว่าหญ้า หญ้าเขียวดินแห้งๆครับเนาะตามธรรมชาติของงัว ครับบรรยากาศ ฝนตกเมื่อคืนก็สิแห้งเติบครับน้ำนี่ ในดินเป็นบ่อน้ำ อาจจะอยู่ได้สามสี่มื้ออยู่ครับเนาะ ฝนบ่ตกตืม นี่แต่เป็น ยูคาลิปตัสครับป่ายูคาลิปตัสนะ นี่ครับ ใส่สำหรับเลี้ยง คอกเดียวครับเพราะว่า ถ้าไปเลี้ยงใกล้เขาใกล้น้ำอย่างที่เคยไปก็ รัดบ่ได้ครับคนเดียวก็เลยต้องถามมาคนเดียวเพื่อความปลอดภัยครับเขาป่าอยู่ค่าครับ นะเลี้ยงในป่าไป แต่ว่าต้องมีกระดิ่งกระยังครับ นี่ก็เป็นเส้นทางครับเลี้ยงทุกปีครับเนาะ เอิ้นว่าเลาะหาดครับเลาะหาดบริเวณเลาะหาดมาเลี้ยงทุกปี เส้นทาง ลงไปหาดครับ ลงไปมูนครับเรียกมูนน้ำมูน ตาดำเฮาครับ คิดว่าผสมก้อนเพื่อนครับ จะมีตาดำกับสีทองครับนะ ที่ทอง น่าจะใหญ่กว่าหมู่ครับเนาะ คิดคาดว่า อาจจะคลอดก่อนกำหนดคลอดก่อนเพื่อนอ่ะ นี่ตาดำตัวแดงครับแล้วก็ตามมาด้วยเจยครับเจยกับทองคือกันครับ เจยนี่ตาดำนี่ผสมปลาครับ พ่อพันธุ์ธรรมชาติ ส่วนแม่แดงนี่บ่ไปเห็นเพิ่นไปผสมมาครับถ้าผสมก็เป็นผสมปลาคือกันครับ แต่แม่แดง กับส่วนมากเพิ่นจะสองปีลูกนะครับเนาะถ้าเกิดว่าปีนี้ได้ลูกหนึ่งก็ถือว่าใช้ได้ครับเนาะ หมานเติบพุ่นละ นี่ครับงาก็พอได้กินอยู่ครับแต่ข้อเสียคือมันซุ่มนิดนึงครับเนาะ ดินชุ่ม เพิ่นงัวจะบ่มักปานใด งัวเพิ่นจะมักดินแห้งๆครับผงๆ กินดีครับ นี่ก็ถือว่าเขียวอยู่ครับนะ อีกอาทิตย์หนึงเนี่ยถ้าเกิดบ่มีไผมาเลี้ยงนี่ก็จะถือว่าใช้ได้ครับดีครับ เลี้ยงอยู่สำบายครับ แต่ช่วงนี้จะเป็น หน้าฝนแต่ว่าร้อนครับ ร้อนจัดครับ เจยจะบ่ค่อยอยู่ครับ เจยกับตาดำนี่จะเป็นทีมงานที่ย่างครับ ต้องเดินตามตลอดครับในป่าครับ เพราะว่า เข้าป่าละหาบ่เห็นครับสองสามรอบแล้วครับนะ ดีที่มีเสียงกระดิ่งนะครับเนาะยังตามเจอครับ ครับ ต้องดักเพิ่นครับ ไปควบคู่เพิ่นหรือว่าดักเพิ่นบ่ให้เข้าป่าลึกครับ ไล่ยากครับป่าลึก จะเดินครับลักษณะนี้ครับเลี้ยงในป่าครับ ย่างอย่างเดียวครับนี่แม่สีนวลครับ แม่สีนวล นี่แม่คอกครับแต่ว่าบ่แม่นจ่าฝูงครับ เป็นแม่คอก แม่ของนี่แหละครับเจยนั่นแหละครับ ที่มาเมื่อกี้ครับ กับ นี่มาแล้วลูกสาวหน่อยเพิ่น เอ่อบุญโฮมครับ นี่ของจ่าฝูงครับนี่ อ้าวอ้าวตกใจหมาครับ อันนี้ก็เป็น ทวีทรัพย์น้อยตามมาด้วยสีทองครับนี่สีทอง สีทองกับตาดำนี่ครับที่ว่าใกล้จะคลอด ทองใหญ่ครับทองใหญ่แล้วก็ น้องสีทองครับ เป็นน้ำตาลแล้วก็ ทวีทรัพย์ ตัวลูกของแม่แดงเนี่ยเป็นบุญโฮมครับของจ่าฝูง นี่ครับ แม่สีทองผมไข่แห้งแล้วครับ คุณครับ อ้าวเอิ้นซื้อแนมนาครับเนาะ ไปเบิ่งใกล้ๆกันครับเนาะ ใกล้ๆเบิ่งได้บ่ นี่ครับ สีทองเรา โอ้นมไข่เติบแล้วครับ นมไข่แล้ว จะต้องไปด้วยกันนะครับเนาะปล่อยทิ้งไม่ได้ครับปล่อย หายตาหายจากสายตาไม่ได้ครับเนาะ หาไม่เห็นครับหกห้าครับปลาลกปลาลก คงจะปล่อยสิ้นสุด เขตนี้แหละครับเนาะ จะให้ตีกลับแล้วครับ ในเวลากลับบ้านกันแล้วจะให้ตีกลับแล้วก็จะ ให้เพิ่นกลับช่วงนี้แหละ ตอนนี้ก็อยู่เวลาประมาณบ่ายสามครึ่งนะครับเนาะ แต่แดดนี่ไม่ต้องพาครับ ไม่ต้องกล่าวถึงนะครับร้อนครับ ถามว่าร้อนไหมไม่ครับไม่เลยครับ ไม่ได้ใช่ไม่ร้อนนะครับไม่ครับร้อนจนไหม้เนาะ เราต้องให้กลับครับ ไม่กลับไม่ได้ครับเนาะ ถึงเวลาก็กลับคอกกันแล้วชั่วโมงหน่อยๆครับเนาะ สี่โมงกว่าแล้วก็กลับกันแล้วครับ ต้องให้เพิ่นกลับครับ ให้คู่สิบใกล้ๆครับ อ่าแต่ว่าจะย้อนเสียงนิดนึงครับอ่า ปึ๊บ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 เดินเข้าไปใกล้ๆนิดนึงครับกล้องอาจจะขยับครับอ่า ยังไงครับ นี่อายุได้ปีกว่าครับ จะเข้าสองแล้วสำหรับน้ำตาลครับ นี่ได้เปลี่ยนมาครับเป็นติดแม่ แม่ลูกครับได้น้ำตาลมาแล้วก็จะมีน้องครับน้องเพิ่น ทวีทรัพย์ ผลผลิตปีแรกครับ ที่แอดมินมีครับนะ มีลูกพี่มาด้วยสองคนครับเป๊ะครับ ติดตามมาคู่กายครับ แล้วก็ หมูครับ เป็นเหลนเป็นหลานของเป๊ครับหมูนี่ มานำครับ ต่อมันไปครับไป เลาะหาดเพื่อแล้วครับริมน้ำครับ เนาะ กินไปจังซี่ซะ เพราะว่ามันใกล้เวลาแล้วครับ ต้องกลับ กันแล้ว ย้อนขึ้นแล้วครับต้องตีกลับครับ กินไป หาฝนพอได้อยู่ครับเนาะถึงจะ ตกแน่บ่ตกแน่ เดือน หนึ่งก็มีห้อยมาแน่หญ้าก็พอได้ปง ใครก็แรงอยู่ครับเนาะ แต่ว่าข้อดีของแรงก็คือ ช่วงเกี่ยวข้าวแล้วใหม่ๆครับเนาะ ปล่อยเลี้ยงได้ครับปล่อยไร่ทุ่ง แต่นี่มัน ก็จัง บ่มีบ่อนเลี้ยงนะครับอนาคตต่อไปอาจจะ ต้อง ทำคอก เลี้ยงสำรองครับ ตื่นมาครับอันตรายครับเนาะ เกิดว่าเพิ่นวิ่งเพิ่นตกใจหาวนี่ นำหายากครับ ปลาหกครับแล่นนำบ่ทันครับ น้ำก็มีไปเรื่อยครับเนาะ ตีกลับไปตีกลับไปครับ เข้าป่าเตรียมตัวกลับครับ ทะลุป่าไปก็จะเป็นแม่น้ำมูลครับ ริมฝั่ง ก็จะมีทีมงานที่ดื้อครับ จะสวนทางครับ ดื้อครับดื้อปานแดงดื้อครับ สวนทางตลอดครับ ครับมื้อนี้เฮากะ พอกันซ้ำนี้ครับเพราะว่า คอกเดียวครับ บ่ได้พ้อกันโดนครับแอดมินกะ ช่วงนี้เอ่อ กำลังทำนาอยู่ เล็งผลผลิตเล็ง ถอนหุ้นเขาอยู่ <laughs> ตัดเขาเนี่ยถอนหุ้นเขาเนี่ย มินกับบ่มีเวลาปานใดครับจะลงคลิป เวลาเก็บวิดีโอเนาะ วันนี้เราได้วิดีโอหนึ่งแล้วเพราะ แฟนครับ หาคิดฮอดกันเอาจัง เดี๋ยวภาระ คิดแบบเต็มตัวเราได้เจอกันแบบ บ่อยๆขึ้นเนาะครับเนาะอ่าขอบคุณทุกท่านครับที่เขามา ชมเป็นกำลังใจให้ ช่องของเอ่อ SanMinifarm ครับเนาะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา อ่าตอนนี้เป็น SanMinifarm นะครับฝาก เป็นกำลังใจครับกดไลค์กดแชร์กดถูกใจ subscribe ติดตามครับเนาะ เพื่อ จะได้เบิ่งคลิปใหม่ๆ แอดมินลงไป แล้วก็เป็นกำลังใจให้ ลงคลิปกันต่อไปครับผมขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับผม